สวัสดีครับ อันนี้ก็มาต่อแล้วกันสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ แท่นมันชอบเอียง แท่นของไดนิชินะที่มันชอบเอียง ที่มันชอบเอียงก็มันอยู่ที่ตัวนี้ครับ คือบางทีเราตั้งมันได้ระดับแล้ว พอใช้ไปพักหนึ่งก็เริ่มเอียงอีกแล้ว กลับมาเอียงเหมือนเดิม กลับมาเอียงเหมือนเดิมเดี๋ยวได้มั่งไม่ได้มั่ง ทีนี้มันอยู่ที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นหัวใจหลักของเครื่องไดนิชิเลย หรือเครื่องไสไม้หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อก็ตัวนี้เป็นหัวใจหลักเลย คือเนี่ยคุณลองชักดูมันขยับหรือเปล่า ถ้ามันรวมมากๆมันก็ชักได้ตัวนี้นะครับ มันชักได้ คือคนที่ไม่ได้เป็นช่างอ่ะคือผมพยายามแนะนำว่าตัวนี้มันรวมแล้วนะแต่แกดูไม่เป็นเกลียวมันเล็กบ้างใหญ่บ้าง คือมันเริ่มจะสึกแล้วอะไรประมาณนี้ มันเริ่มจะสึกแล้วมันชักได้ มันชักได้ทีนี้ แบบ ไม่อยากเปลี่ยนอ่ะบางทีคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่นะอะไรประมาณนี้ คือลังเลใจอ่ะคือซื้อเครื่องไปแล้ว คือปัญหาที่ผมแนะนำว่าให้ซื้อเครื่องที่มันผอมใช้งานมันจะดีกว่าบางทีเราซื้อเครื่องไปแล้วมันลังเลใจว่าเอ๊ะมัน เปลี่ยนก็ลำบากนะทีนี้มันก็แพงด้วยนะอะไรประมาณนี้เราถอดเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนได้ไหมอะไรประมาณนี้คิดเยอะเพิ่มมา เรื่องปวดหัวเข้ามาในสมองทีนี้ก็เลยแบบ เครื่องก็ใช้ไปเอียงอยู่งั้นแหละ มันเป็นที่ตัวนี้มันเก่าแล้วของเขาอะมันรวมแล้วของมือสองอะเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ ต้องเปลี่ยนตัวนี้คือจบเลยครับใครมีปัญหาตัวเนี้ย คือผมเชื่อว่ามีหลายๆคนที่มีปัญหา แบบเนี้ย ทุกคนเลย เพราะว่าผม อันนี้ผมไม่ได้เอา เฟืองอันเก่ามาให้ดูนะครับ เฟืองอันเก่าทุกรุ่นน่ะผมชั่งกิโลไปหมดแล้ว ก็เลยไม่มีมาเทียบดู ส่วนมากมันจะแหลมหมดแล้วมันรวมหมดแล้วคือชักเนี่ยชักได้ ทีนี้เวลาเราปรับขึ้นเราไม้อัดมาด้วยมันก็ตึบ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 มันรวมไม่หมดเลย ก็แนะนำให้เปลี่ยนครับ แนะนำให้เปลี่ยนตัวนี้ มันจะได้ไม่ลำไรแล้วก็บางคนก็ไม่ยอมเปลี่ยนแล้วก็โทษนี่นั่นว่า สองเสาเสาเดียวอะไรประมาณนี้โทษมาเครื่องมันอันนี้มันชำรุดแล้วแล้วเขาผลิตมามันไม่ค่อยได้มาตรฐานด้วย มันเก่าด้วยมันอะไรด้วยมันผ่านการใช้งานมาหนักซะด้วย ก็เลย เปลี่ยนซะตัวเนี้ยคู่หนึ่งอะไรประมาณนี้เปลี่ยนทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ ไม่ใช่ว่ามาเสียดายผมดูว่าตัวผู้ยังดีอยู่นะ เปลี่ยนตัวเมียได้ไหมอะไรประมาณนี้ เปลี่ยนทั้งคู่ครับ ถ้าจะเปลี่ยน คืออันนี้ข้างหนึ่ง และอีกข้างนึงเปลี่ยนทั้งคู่เลยครับ ต้องเปลี่ยนทั้งคู่เลย ไม่งั้นมันเอียงมันขึ้นไม่พร้อมกัน อันนี้เกลียวเบอร์เดียวกันมันต้องขึ้นพร้อมกัน ก็แนะนำประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ถามเข้ามาสวัสดีครับ